ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family พาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ที่ไร่มันน้องอนงนะครับ วันนี้จะมาเยี่ยมน้องอนงขุดมันหัวนะครับ มันต้น <laughs> มันต้นนะครับ อยู่ที่บ้านไร่มันบ้านกุดแคน เมืองอาสพรแขวงสะหวันนะเขตนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ อืมนี่ครับ สภาพบรรยากาศไร่มันน้องอนงนะครับโอ้มันตากมันตัวนี่ขุดขุดได้หลายตัวไปใส่ละเจ้าของหน้าน่ะเจ้าของไห้คือบ่ทันได้เห็นละบัดโอ้นัดนัดมา นัดมาเยี่ยมน้องอนง แต่ <laughs> พี่เห็นแต่หมองนอนบัดนี่โอ้นอนนี่เลยตัวนี้พอจะนอนนี่บ่โอ้ครับนอน นอนอยู่พี่เลยพี่บางหวดกับมา
โอ้สัญญาณบ่มีครับ
ส สบายดีบางหวด
สวัสดีครับผม
เออบางหวดมาน้ำกันครับ หนาวสบายเจ้าดิ
หนาวแล้วผิงแดดอยู่นี่
เอ้า ขึ้นหนาว <laughs> โอ้
ฤดูหนาวบ่ได้ฮ้อนมานี่
พี่ ดังไฟ พี่เป็นดังไฟไว้ทาละแต่ว่าเจ้าของหน้ายักไปซ้ายบ้านเจ้าของไห้ครับโอ
บุกลุกเลยนี่เฮาบ่มีเจ้าของหน้ามา
้ มาหอดก่อนมาหอดก่อนเจ้าของหน้าครับเจ้าของไห้เพิ่นพอเพิ่นก็นอนเฝ้าไห้เพิ่นนะเฝ้ามั่นตากตาสันคนจะลักไปขายอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบสบายดีน้องอนง
สบายดี
มาลัดถ่าละได้ยังนี่จะไปใส่มากมั้ง
มาแต่เกิดหมู
โอ้หมูจักโต
หมูสาม
ใหญ่แล้วบ่
ตัวน้อยสอง ตัวใหญ่หนึ่ง
หมามาได้ใส่อีกเนี่ย
หมาเล
บ่โอ้เอาตัวที่แลนมานำประจำไปใส่สันตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เอออยู่หน้าบ่
จักบ่ฮู้
พอไปใส่นี่
บ่ฮู้
คือว่าพอมานอนถ่ายอยู่นี่ล่ะ
ก็มา
อืมไปสันเขาไปเขาได้ป่ามาได้จังนี่ว่าจะมาเผาป่าไปสบายดี โอ้ขึ้นใส่เสื้องามแต่เมื่อนี่
ฮะโยมันมาเดินทางไกลอะล่ม
หมอ
มันนั้นก็เลย
บ้าหวดกระหนาวคอยเพิ่นถอดเสื้ออยู่ดิคอยบ่หนาว โอ
ก็ได้เห็นจัง
้นอมันน่าจะคืออยู่ไกลครับแต่
อันนี้ซื้อดินเขาเด้
เอาบ่
กว้างขนาด
ฮอดใจแล้วนี่กว้างอยู่บ่
สุดเลยอันสุดเลยนะสองเจ้า
สุดแล้วบ่นี่
เอ้ยคอยกับคอย
บ่อันนี้เขตเจ้าบ่นี่
เออเขตคอยหอดผู้หอดพูดเลย
โอ้เหลือเขาจะได้เครื่องเดียวที่สันขุดมันนี่ โอ้จะได้เงินอีกหลายล้านอยู่ที่จะได้เป็นเฒ่าแก่มันต้นได้ดีนะ
เออเออ
โอ
มันก็มีเป็น้ราคา มันมีได้แล่ปีนะ
เนาะเสียดายเด้เนาะมันงาม
อืมคอมเมนต์ว่าซ้ำนี้มานี่นะได้แล่สิ
ให้นี่มันงามเด้นี่ ใส่ปุ๋ยอยู่บ่
นี่ก็ได้ห้าปลายได้เท่าเลยห้ากว่าแล้วได้
ใส่ปุ๋ยแล้วบ่
มีได้ใส่เผื่อได้มันปุปีทำบิด
อ๋อ
ห้าล้านกว่าเลย
ต่อก็ยังบ่ทันได้นี่เนาะ
อืมแต่นี่มานี่ของก็ได้ห้าล้านปลาย
อืม
คอมเมนต์ว่าเป็นมั่นคือปีแล้วสิบสิบกว่าแล้วนี่
ขยันกันเนาะเจ้าเนาะ
อืมปีนี้
เฮ็ดจังว่าไอ้ผัวมานอนเฝ้าอยู่นี่มาฮอดแล้วบ่เห็นซ้ำ
เออได้นอนรถไถนี่แหละเหินไปนอน นอนผู้เดียว
ไปจะได้ได้อันนั้นมา ได้ปลามาสองตัว
โดย
ว่าจะมาส่วน ไปเฮ็ดปลาเผากินร้อนๆเด้ออันนี้
<laughs>
จังขุดมันเนาะ
โดย
เออ
ไอ้ตรงนี้นะ
โอ้ ตำบักหุ่งอีกบ่มื้อเดียวน้อง
แม่นตำบักหุ่งกิน
ขาดบ่ได้เลยตำบักหุ่งนี่ครับ อีหยังก็ ต้องมีตำบักหุ่งมันจั่งแซ่บ โอ้งาม
ตาเพิ่นดุตอนนี้ต้องซื้อนะมาให้น้องอนงแล้ว
ซื้อแนวฝานบ่ เออเนาะเราก็ลืมเนาะไปตลาดอยู่
สิบพันกีบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้า แต่ว่าน้องฝีมืออยู่แล้วเนาะ โอ้ย แม่เพิ่นก็ขยันครับ
น้องถูกต้องนะ
โอ้น้องคือไอ้ ฝากงามแท้น้อง
น้องเพื่อนตั้งให้เราได้ยิน
ได้บ่
อ่า
เราจะได้ตื่นกัน
เดี๋ยวมื้อหน้าจะซื้อไอ้โต๊ะขูดมาให้โลด
เส้นยาวได้
บ่
เส้นมันยาว
แม่นบ่เจ้ามักอยู่บ่เส้นน้อยบ่
เส้นน้อยยาว
อืม ฝีมือเด้ครับอนง มื้อนี้ก็จะ ตำบักหุ่งกับปลาเผาแหล้ว
อันนี้ค่ะค่าต่างผูก่อนละ ผูมันก็ได้หนังค่ะ
มื้อใดก็จะเปิดเรียนอนง
วันจันทร์
วันจันทร์นี่บ่ เทอมสุดท้ายบ่นี่
ฮะ
เทอมเทอมสุดท้ายบ่เทอมสองบ่นี่ เปิดเทอมสองบ่นี่
แม่น
อืม สัวจะสามโมงแล้วกินทันได้กินข้าวง่ายเด้นี่ หิวแล้วบ่
หิวแล้วข้าวเช้าบ่ได้กินเลย
น่ะ นัดกันตั้งแต่โมงหนึ่งพุ่นเนาะจนสามโมงนั่น สัวจะขุดมันนี่เด้อบัด ค่ำมันบ่จังจะได้เมื่อมื้อนี้
ห้าโมง
ห้าโมง
เขาบอกอันมัน
แม่อนงเฮ็ดหยังดิ
กำลังปิ้งมะพริกเย็ดแก้ว
เฮ็ดแจ่วกินกับไอ้
กินกับปิ้งปลานิ่น
ปลาเผาเด้บางหวดเพิ่นว่าอยากกินแจ่วเพิ่นว่า ก็เลยเพิ่มเมนูเฮ็ดแจ่วอีก
น่าแซ่บเนาะมะพริกนี่เนาะ
โอ้ยก็แซ่บหน่วยบักใหญ่
อีสิ
แต่ว่าอย่าไปกัดกินเด้อล่ะ <laughs> ตำซะก่อน
หา หาน้ำกินเมื่อคืนนี่เขาตำเขาปูนกินอีเด้
บ่ป๊าด
มาเพชรมาเพชร
นั่น
แม่กินน้ำเขาเอาน่องต่ำอันกับเสาเทาะเพิ่น
โอ้สะทอกมาเยี่ยม
มาพอดีปั๊บ มาเย่มี เพิ่นมาแตะก้นมันเด้เสาเทาะกะมาแตะก้นมันแล้วกะลิงเลือมา
คือดูน่ะ โอ้
มาแล้วเพิ่นต่ำเขาปูนกี่กะน่องอี
ป๊าดคือมากคักแท้นี่มื้อนี้มื้อแนวเช้าเมนูเช้าก็ยังไอ้มีตำบักหุ่งอีก
ตอนแรกเมื่อวานนี้ได้
นั่นแหละมื้อนี้ก็ยังมีอีก
วันนี้ก็ต่ำห้องนี้
ตำบักหุ่ง <laughs> สาวผู้ไทยมักตำบักหุ่งเด้ครับนี่
กินได้ตลอด
กินง่ายเนาะ
ได้ตลอดต่ำห้องไปงานก็ต่ำห้องนะ
อยู่ง่ายกินง่ายเด้สาวผู้ไทยเลี้ยงง่ายอยู่ดอกเนาะ
ได้ง่ายมียะเนาะ
อืม
ไทยนะ
อุ้ยมื้อนี้มากินข้าวปลา หน้าน้องอนงเด้ครับ แม่เพิ่น แม่ก็ยังสาวอยู่เด้ครับยังสวยอยู่เด้แม่น่ะ
<laughs> สี่สิบกว่าแล้วนะท่าน
ฮะ เอาบ่ เอ้า สี่สิบกว่าบ่ข้อยนึกว่าเจ้าสามสิบ ห้าสามสิบสี่เลยนั่น
สี่สิบสาม
ว้าย โอ้ยเนาะคนตัวน้อย
คนค่อยคนบ่ใหญ่
คนตัวน้อยยังงามอยู่เนาะอืม เดี๋ยวมื้อนี้ก็มีจะว่าจะกินข้าวแล้วจะสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ประเพณีไอ้ผู้ไทยหยังคือจั่งได้ยินข่าวว่าบ่ทันได้แต่งทันได้แต่งงานว่าจะแต่งงานรอบสองเดี๋ยวจะถามเพิ่นรอบแรกบ่ว่าจะแต่งงานรอบแต่งงานใหม่เพิ่นว่าเดี๋ยวจะ
รอบ รอบทวีนะผู้แหนจะซื้อ
รอบทำอิฐ
แหนน้อย
อืมผูกแขนน้อยซื่อๆ
ผู้แหนแล้วอยู่น้ำกันโดย
แต่ว่าก็ยังต้องแต่งคือเก่า
อ่าแม่น
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
เฮ็ดสองรอบ
กินข้าวแล้ว
รอบนี้รอบน้อย
กินข้าวแล้วจะมาสัมภาษณ์เพิ่นจักสั้นๆจักหน่อยเด้อครับประเพณีผู้ไทยเป็นจั่งใด ประเพณีแต่งงานผู้ไทย ฝากติดตามแหน่เด้อครับ โอ้แจ่ว เต็มสูตรอีหลีเด้อครับนี่ เฮ็ดแจ่ว
แป้งแป้งเลือดให้เงินเลย
สูตรแจ่วสาวผู้ไทยน้องอนงอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อวานมื้อนั้นน่ะบ่าวฮวดติดใจเพิ่นว่าอยากกินแจ่วอีกเด้เพิ่นว่า เลยซื้อมาให้อนงเฮ็ดอีกครับ ยังหนาวอยู่บ่อนงเดี๋ยวนี้สวยล่ะ
หนาว
ป๊าด
นะเบิ่งแหนเลย
ใส่
เลือดกาม
ป๊า
มันกามเลย
ด คือขาวแท้ ทาครีมอยู่บ่นี่
ทาครีมทาผิว
บ่
คันบ่ทาแตกหมดเลยแล้วเดี๋ยว
แม่นบ่ ใส่ครีมหยังคืองามแท้
ครีมทาผิวธรรมดาแหละ
บ่ อืม ผู้สาวเพิ่นก็ดูแลร่างกายนะครับ พู้นน่ะ ถูกแดดบ่ได้แล้วเดะนี่ ส่ำพอขาวเนาะ งามคือแม่เด้อครับน้องอนงค์ แม่ก็ยังขาวสาวสวยอยู่เดะแม่เพิ่น อืม เคล็ดลับความอร่อยครับ ใส่แก้คาวบ่นี่
เออแกงข้าว
ขาดบ่ได้เด้อครับปลาเผานี่ เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเก่งอีหลีแม่น้องอนงค์ครับ มากินข้าวนำเพิ่นยามใดเฮ็ดหยังก็แซ่บ แต่ว่าไปกินเรือนอื่นคือจั่งบ่คักปานใด กินเรือนน้องอนงค์แล้วกินแซ่บมันว่า
ปรุงปรุงเครื่องคือกันเนาะ
อืม อืม โอ้โฮ
อืมเร็วคนเนาะ
ใหญ่โพด
ไอ้คนเนาะ
เออ
มีเหลือป้าด้วย
โอ้ยสัมภาษณ์คนนี้ก่อน
กินปลาเผาร้อนร้อนกับตำบักหุ่ง แถมยังมีแจ่วน้องอนงค์อีกก็คักนั่นแหล้ว
อากาศหนาวๆนี่
เอาผิงไฟ เอาตาแดดนี่
กินแซ่บแซ่บจั่งมีแรง
ถ้าปรับทรงแดดสิจะแห้งทั้งหมด
แฟนเพิ่นยังดู๋คักพู้นน่ะครับ นอนอยู่ นอนเฝ้าอยู่นี่บ่เจ้า
อืม
ป๊าด บ่หนาวบ่
อยู่หน้าก็อดเอา
ก็บอกวันไหนนะล่มบ่เป่า
นอนคนเดียว
คนเดียวใช่โสด
พู้นน่ะครับชายโสดนอนคนเดียว พู้นน่ะเพิ่นนอนหม้องนอนเพิ่นครับเพิ่นน่ะ เรือนนอนอยู่เรือนไอ้รถไถเลย สารพัดประโยชน์เนาะรถไถนี่เนาะ ไถนาก็ได้ แก่ของไปขายก็ได้ ขยันอีหลีครับแฟนเพิ่น น่ะ พู้นน่ะผ้า ผ้าใหญ่ใหญ่จนไอ้ ไอ้นี่เบิดน้อยเลยนี่ โอ้ เบิดผ้าจักอันละเจ้านี่ เฮ็ดให้นี่
ว้าแม่กระดวงที่สามวันนี้นะ
ป๊าดครับมื้อนี้ ฝน
ถางนี่
ฝนซุมื้อบ่
อืม
อืม ดูอีหลี ครับ พู้นป่าเพิ่นใหญ่ใหญ่รกรกนี่น่ะ ถางปลูกมันต้น หาเงินให้น้องอนงค์ไปโรงเรียนน่ะ
แต่ก็ว่า เห็นไหมเขาก็ลายอยู่ไม่เอา
ดี ดีตั่วได้หลายแบบเนาะ ฉลองให้ เอฟ ซี เลยอนงค์ ใช้เขียง ทั้งเขียงทั้งมีด ได้ประโยชน์อีหลีครับ ขอบคุณหลายหลาย เอฟ ซี ซื้อเครื่องครัวให้อนงค์นี่ครับ เพิ่นเอามาใช้เป็นประโยชน์อีหลี สั่วจะเป็นสาวเนี่ยอนงค์เฮ็ดแนวกินเก่งกว่าหมู่แล้วนี่ เฮ็ดเป็นทุกเมนูแล้วนี่ อืม แม่น้องอนงมาซอยลูกสาวเฮ็ดได้ครับ
นี่
คือฮ้อนบ่จะได้ถอนแหน่โงบนั่นน่ะ ให้เบิ่งน้ำแหน่งามคือไอ้ลูกสาวอยู่บ่
โอ้โยแม่ลูกสาวงามนี่
พูดอะครับเบิ่งแหน่สองสาวเปิดครับพุ่นน่ะ
ปีนป่าแล้ว มันไม่แล้ว
ฮะไหม้แล้วบ่
ไม่หลับ
ว่าใหญ่มันใหม่ได้ปลาเผา อืม หิวข้าวแล้วเด้ครับอนง ไฟแห้งบ่ถอยอันนี้ติล่ะอนง ถอยฟืน ก่อนก่อทาง เอา เอานอนนอนนอน อ่ะ โอ้ส่วนจะได้กินปลาเผาบ่แม่นง่ายๆได้ครับนี่
ตำหุ่งกระแซ่บ
ปลา สูตรแจ่วผู้ไทยใส่มะกอกน้ำครับ มันก็แซ่บแล้วนี่ คักได้นี่เนาะ
เออคักและแซ่บได้นี่มาก็ถือว่าครบสูตรเล่น
โอ้แจ่วใส่มะกอก เต็มสูตรข้างเทอเมอร์นี่นะ อืมผู้น่ะสากเพิ่นก็บักใหญ่เลย <laughs> ใส่คุ้มใส่บ่เบิดจักเทื่อเด้อนงแต่งงานก็
เออยังได้อยู่
บ่ยังได้อยู่เด้นี่นะ บ่เอ้ยครับเต็มสูตรดีๆพู้นน่ะ
อืม สี
พี่ครับเพิ่นใส่ผักแล้วเด้ครับมัน มื้อนี้แม่อนงโชว์ฝีมือตำแจ่วเลย อ๋อได้สองถ้วยบักใหญ่เด้นี่นะ
อืม
แต่แจ่วก็ยังคักเลยเด้นี่
กินก็หอมมาเลย
อืมหอมแล้วบ่
หอมเลย
อืมน้ำลายข่อยไหลข่อยหิวข้าวบ่ดี <laughs> เว้ย
สิบโมงเลย
ว่าจะมากินข้าวเช้านะ <laughs> กินข้าวปลาแบบกลายเป็นกินข้าวเที่ยงซะเนาะบัดนี้ ปลาปลาเผาก็กำลังสุกปลาผักคือใส่คักใส่แน่ครับ
มันจังหอม
พูดบ่อืม เป็นไดได้การแล้วบ่ใส่ผักล่ะ
เออ
ปาดครับกูนะ เป็นแต่แซ่บคักเลยนี่ อืม โอ
ได้ทีแล้วก็ซิมนั่น
้ โอ้แม่น้องซิมแล้วครับ เป็นได
อืม
ผ่านบ่ ปาดยกมือเลยครับแม่อนงคักเลยมา
เฮ็ดจังมากินหอมๆแซ่บ
หอมแซ่บแซ่บแซ่บเอาตักตักตัก พออนงมาเบิ่งน้ำนะครับบัด ตายคือนั่นสุกแท้เพิ่นว่าจะสวยสวยแล้วหิวข้าวละเพิ่นยังเวียกหลาย กินข้าวแล้วก็ขุดมันต่อบ่มื้อนี่
นั่นแหละ
โอ้พุ่นน่ะยังเหลืออีกเครื่องหนึงพุ่นเด้เนาะ
อืม
อืมพุ่นน่ะครับ คือบ่
แล้วงัดแล้วเมื่อคืนเนี่ยได้หลายเติบแล้ว
งานไว้ล่ะ
เออ
แอบลงไปสับอย่างเดียว
เออต้องตัดหัวอย่างเดียวพองัดต่ออี้ก
โอ พุ่นน่ะ
เออจะงัดก็งัดเลย
ขยันอีหลีครับพุ่นน่ะ พ่อนุ่งแม่ ลูกสาวพ่อลูกสาวแม่ดีได้ครับมาซอยพ่อแม่ เมื่อใดก็ไปโรงเรียนอนง วันจันทร์ก็ไปโรงเรียนโอ้หยุดเป็นอาทิตย์พุ่นบ่
แม่น
เมื่อในวันพุธเนาะ
นี่วันพุธ
พอนงก็หิวข้าวแล้วครับมาซอยลูกสาวเบิ่งปลาเผา เอาถ้าเบิ่งเด้อครับจะแซ่บบ่
อ่ะเชื่อนั่ง
อืม มี
ปลาหมึก
มีปิ้งปลาหมึกน้ำด้วยครับนี่ได้ปลาหมึกแห้งมาฝากอนง อนงปิ้งรสอนง เป็นหวัดบ่เดี๋ยวนี้นะ บ่ อากาศเปลี่ยนแปลงให้มันหนาว โอ้ยปลาหมึกก็เฮ็ดเหล็กคีบอย่างดีครับ ปลากับปลาเผาก็จะสุกแล้วบัดโอ้เหลือแต่ท้องมัน อืมคักอีหลีครับปลาเผาเป็นตัว
สิบโมง
ซอยกันเฮ็ดได้ครับมื้อนี้
ค่ะ
ว่าจะได้ชิมฝีมืออนงชิมฝีมือแม่อนงได้ครับมื้อนี้
อืมซื้อแม่แน่เด้อมื้อนี้เด้อ
เมื่อวานก็ชิมฝีมือไอ้ อนงแล้วน้องลิงแล้ว อืมดูนะครับเต็มหม้อคักๆอืม
เต็มโมง
โอ้ยังก็
หก
เต็มโคก <laughs> เอ้ย ดูนะ ปาดแม่ แดงจึงครึ่งอยู่ แสบเป็นได้เผ็ดเนี่ยเนี่ย
เผ็ด เผ็ด
เจ้ามักเผ็ดเนาะเจ้าเนาะ
มากเผ็ด
โอ้
บ่เผ็ดบ่แซ่บได้ตำหุ่งเนี่ยเนาะไอ้โหเนาะ
ห่วย คืออนงเนี่ย อนงก็มักเผ็ดเด้ออนง
มีเผ็ดมันบ่ไม่อร่อย
เมื่อวานนี่จนได้บอกไว้นี่ เอาออกเอาออกมาเมื่อวาน ใส่เอาใส่เอาแต่ว่าก็จนเบิดเมื่อวานกินบักฮุงจนเบิดเมื่อวานตำบักฮุง
อืม
เออก็เป็นตะกินแต่แม่อนง
มีเตอร์ลมหอมไม่พอยละ
หอมแล้วเนาะ
บ่
มีเตอร์ลมไปได้กินหอม
ได้กินกันเนี่ยบอกว่าหวดอย่างนี้แล้วหิวเข่า <laughs> หิวเข่าเอาว่าหวดหิวเข่าจนกินหอมห่วยๆเพิ่นนะ ปาดปูนะ เป็นตะกินคักแต่โอ้ย
ชิมบ่แม่ชิมชิม
ใส่มะกอกใส่ข่อยซิมมึงเนี่ย
อืมชิม
ยกมาตักมา บ่แม่นตักใส่จานใส่ไอ้ซ้อนมาขึ้นมาเออ
ใช่สิเหรอ
เออ
อย่าพาอย่าพา
โอ้ครับซิมแม่น้องให้ซิมครับนี่พูดนะ
ว่าใช่สิเหรอเนี่ย
เสื้อจานเลย
จานหัวมาจากมัน
อืม
นั่นมีนางจานล่างจาน
แซ่บแซ่บ
อืม
ปา
สีสัน
ดครับตำบักหุ่งแม่อนงพูดนะ
จะแซ่บ
เต็ม
กูเต็มถ้วย
ต้นสวดถ้วย คักอีหลี เงื่อนนี่เป็นเฮ็ดแนวกินแซ่บอีหลีได้ครับนี่ ผมนี่รับประกันได้มากินดูแล้ว <laughs> การันตีเลย พูดนะพ่อกับเบิ่งปลาเผาซอย สองตัวครับพูดนะ
เอาลงเอาลงจับจับถ้วยนี่มัน
อืม พอน้องอนงคุ้มปลาเผาพูดนะ เออพอดีงามเนาะพ่อใหม่เนาะ
ดี
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นเด้เพิ่น
เอามาถือ
กันเด้อ
เดี๋ยวเอา
มีทั้งอาหารเมนู
ลงมือแล้ว
มากินข้าวนำกันเด้อ
แนะนำ
เอาอนงส่วนน่ะเด้อครับมาเด้อเอฟซี
อยู่หน้าน้องอนงเด้อมากินข้าวนำกัน
โอ้น่ะกินข้าวปลา มีหยังกินแน่อนง
แจ่วแล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็ปลาตำบักหุ่ง
โอ้ยมีแต่แนวเป็นแซ่บๆครับ กินข้าวกับสาวผู้ไทย
กินแล้วจะมันลมเยอะเยอะ
อืมอืม โอ้เร่งใส่ตำบักหุ่งก่อนเลยเนาะอนงนี่เนาะมากคักอีหลี
แซ่บ
อืมครับ ลุยเลยเด้ออนง
กินแล้วไม่ทำตัว
ขั้นสองก็ยังตำบักหุ่งอีก โอ้
บีสาม
เลี้ยงง่ายอยู่ตัวสาวผู้ไทยนี่ อันใด
บีสาม
ปลาเป็นจังไดอนงปลาเผาเฮา พู้นน่ะตัวบักใหญ่นึงครับ ปลาเผาก็สองตัวปาด พู้นน่ะปาดคือสุกงามคักเลยนี่
อ๋อมันเธอมาบอก
กินแล้วก็
อืม สุดท้าย <laughs> มา พู้นน่ะปลาเผาบักใหญ่นึง เป็นไดอนง
แซ่บ
แซ่บบ่ เป็นไดแจ่วแม่เจ้า แซ่บบ่แจ่วแม่นี่ ซิมมึงดูแจ่วนี่ โอ้ยคักอีหลีครับ แซ่บบ่
แซ่บ
ว้าย มีแต่แนวแซ่บๆแต่เดียว
แซ่บทุกอย่าง
<laughs> โอ้มาเด้อครับมาเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวกับอนงกันเด้อเดี๋ยวจังคุยกันใหม่
มากินข้าวนำกันเด้อ
พูดครับเบิ่งเด้อครับพูดน่ะ มาเด้อมากินข้าว ปลาน้ำกันนะครับพูดน่ะ แม่น้องอนง
เด้อไอจีเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
แม่น้องนงส่วนนะครับพูดทั้งแม่ทั้งพ่อเพิ่น
มาป้าแม่น่ะ
ทั้งน้องชาย
หืม
ทั้งน้องอนง
เหลืออะไรโอ้ย
บ่าวหวนเป็นไดบ่าวหวนแซ่บบ่บ่าวหวน
แซ่บแซ่บ
พูดน่ะ
อืม
บ่าวหวนลงมือ
สุดยอดเลย
ลุยก่อนนะเด้อครับ กินข้าวเช้าสี่โมงเช้า
อืม
เห็นไหม
ฟ้ามานั่งมึงเนี่ย
เจ๋งนะคะ
<laughs> มา มาเด้อเดี๋ยวกินขออนุญาตกินข้าวน้ำกันก่อนนะครับข้าวปลาบุญบรรยากาศ บุญปลามันนี่หลีครับพุ่นนะ อากาศก็เย็นสบาย อาหารก็แซ่บ
กันเนาะแต่ละมุมแต่ละบ่อนเนาะ
อาเวทิตนา
กินข้าวแล้วก็มี
งาน
ส้มมีหวานมาฝากอนงอีกเด้อครับนี่
มาผู้ขอขาเก้าสิบโทน
เบื่อจะบ่อนงมะม่วง
เก้าสิบสาม
บ่
อนงมัก
บ่เบื่อเลย
บ่มักมะม่วงบ่
มา
เมื่อวานก็กินมะม่วง <laughs> มื้อนี้ยังได้กินมะม่วงอีกเด้อครับนี่ แจ่วมะม่วงแหน่ มะกะทันก็มี ภาษากลางเขาเรียกพุทรา ลำไยมี
ลำลำไยลำไยลำไย
บ้านเจ้าบ้านเจ้าลำไยบ่
นะลำไย เจะเอิญมาลำไยแม่นบ่
ลำ
เอา
อืมครับ
เป็นโนนลงไป
แล้วไอ้กินข้าวแล้วแล้วแล้วก็ มีส้มมีหวานตอนอนงอีกเด้อครับนี่
อืม
อืมพู้นน่ะ บ่เบื่อบ่อนงจะได้บักม่วงเนี่ย
แซ่บพี่รู้เลย
โอ้ยครับ มา แม่อนงนี่มักอยู่บ่ส้ม
มักอยู่
โอ้
หาเท่าแล้วมีปลาเริ่ม
บ่
บางค่อยเป็นผู้สาวเขาก็มักคือกันเท่าแล้วมีปลาเลอแล้ว
อืมพู้นนะครับ แม่กับลูกครับเบิ่งแหน่มีแต่ผู้งามๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
กินยำเลยก็แซ่บแจ่วเนาะ
บ่แซ่บบ่ เดี๋ยวจะมาฝากเรื่อยๆนะ
อืม
ครับ แจ่วแซ่บอีหลีครับแบบนี้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เพิ่นว่าแจ่วแซ่บเพิ่นน่ะ
ตอนตัดยีหลงก็แล้วกัน การตัดก็งงเนาะ
ครับ ผมสำหรับไอ้ คลิป กินข้าวอยู่สวนมันน้องอนงก็ จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก Family นำแหน่ ครับผมบ๊ายบายครับ ไปเด้อแม่น้องอนง